ก่อนที่จะได้มีการลงนาม นะครับตามกำหนดการ พระเดชพระคุณศาสตราจารย์ดร.พระราชปริยกวีอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จะได้เมตตากล่าวถึงความร่วมมือและแนวทางการสนับสนุนการดำเนินการด้านสถานศึกษาอาชีวศึกษาวิถีพุทธ ต่อจากนั้นนายณรงค์แพ้วพลสงฆ์เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กล่าวถึงความร่วมมือและนโยบายการดำเนินการด้านสถานศึกษาอาชีวศึกษาวิถีพุทธและก็จะได้ลงนามในบันทึกข้อตกลงครับ บัดนี้ ทั้ง8ท่านพร้อมแล้วขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณศาสตราจารย์ดร.พระราชปริยัติกวีอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้เมตตากล่าวถึงความร่วมมือและแนวทางการสนับสนุนการดำเนินการด้าน สถานศึกษาอาชีวศึกษาวิถีพุทธตามด้วยนายณรงค์แพ้วพลสงฆ์กล่าวถึงความร่วมมือและนโยบายการดำเนินการด้านสถานศึกษาอาชีวศึกษาวิถีพุทธตามลำดับครับ
ขอเจริญพรท่าน เลขาธิการ คณะกรรมการ การอาชีวศึกษา ท่านผู้บริหารครูบาอาจารย์ ของ โรงเรียนอาชีวะ วิทยาลัยอาชีวศึกษา ที่มาร่วม พิธีลงนามความร่วมมือในวันนี้ทุกๆท่าน วันนี้เป็น โอกาสที่สำคัญ ที่ทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จะได้ ทำงานร่วมกันในการ พัฒนา บุคลากรและสถานศึกษา ของชาติ ให้เป็นไปตามหลัก พระพุทธศาสนา ร่วมกับ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีว ศึกษา มาฆบูชาสมัชชา วิถีพุทธ เป็นคำที่ทางคณะ ทำงาน ได้ ตั้งขึ้น โดยทางมจร.สำนักงานพระ สอนศีลธรรมในโรงเรียน ภายใต้กำกับของท่านรองศาสตราจารย์ดร.พระเทพปวรเมธีรองอธิการบดีฝ่าย บริหาร คิดใช้คำนี้ขึ้นมาก็ เนื่องด้วย วันมาฆบูชาเป็นวันที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงมีประชุมใหญ่ ของบรรดาพระ อรหันตสาวก ชุดแรกๆที่ได้ส่งออกไปประกาศพระศาสนา และทรงตั้ง อุดมการณ์ เอาไว้ว่า เพื่อประโยชน์ เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุข ของคนหมู่มาก เพื่ออนุเคราะห์ ชาวโลก และเป็นการประกาศ หลัก การ อุดมการณ์วิธีการสำคัญทางพระพุทธศาสนาเอาไว้ เป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานเพื่อชาวโลก วันนี้ทางมจร.โดยแม่งาน ท่านรองอธิการบดีฝ่ายบริหารสำนักงานพระสอนศีลธรรม ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการ อาชีวศึกษา จะได้ลงนามความร่วมมือ ทำงานเพื่อสืบสานพุทธปณิธานที่ทรงประกาศไว้ในคราวส่งพระสาวกออกไปประกาศพระศาสนา และ เจตนารมณ์ของพระอรหันตสาวก 1,250 รูป ที่มาประชุมพร้อมกัน เรื่องของสถานศึกษาวิถีพุทธมจร.ได้ทำงานร่วมกับทาง กระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษา ขั้นพื้นฐาน ประสบความสำเร็จ อย่างน้อยในสองขั้นตอนแรกก็คือขั้นตอนของการระดมความคิดเห็นขอฉันทามติ กับประชาคมสถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และขยายมาสู่การสร้างตัวชี้วัดเพื่อวัดความเป็นวิถีพุทธประสบความสำเร็จ กำลังจะก้าวไปสู่ขั้นที่3ก็คือสร้าง คุณธรรมจริยธรรมให้กับลูกหลาน ของพวกเรา วันนี้ได้ขยายจาก ระดับพื้นฐานมาสู่ระดับอาชีวศึกษา ซึ่งถือว่าเป็นทรัพยากรบุคคลที่สำคัญในยุค Thailand 4.0 ในยุคเทคโนโลยี Disruption เนี่ย กำลังคนระดับกลางๆอาชีวศึกษาเป็นกำลังคนที่มีความสำคัญ และเป้าหมายต่อไปที่ทางมจรโดยสำนักงานพระสอนศีลธรรม ร่วมกับทางรัฐบาล จะสร้างความเป็นวิถีพุทธให้แก่สถานศึกษาก็คือระดับอุดมศึกษา วันนี้มาทำงานร่วมกันเพื่อความ เจริญรุ่งเรืองมั่นคงมั่งคั่ง ยั่งยืนให้กับสังคมประเทศชาติ สืบต่อไป ขอขอบคุณทางสำนักงานพระ สอนศีลธรรมโดยการกำกับดูแลของท่านรองอธิการบดีฝ่ายบริหาร เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน ทางฝ่ายรัฐบาล โดยนำโดยท่าน เลขาธิการที่ได้มาร่วมด้วยช่วยกันในสร้างความเข้มแข็งทางด้านร่างกายและจิตใจให้กับคนในชาติ เพื่อต่อสู้กับปัญหาอุปสรรค และพัฒนาสร้างเสริม ประเทศชาติ ในสังคมยุคใหม่ เพื่อความมั่งคั่งมั่นคงยั่งยืน สืบต่อไปขอขอบพระคุณและ
ครับกราบนมัสการ พระราชปริยัติกวีศาสตราจารย์ดร.ท่านอธิการบดี ท่าน พระเทพประเมธีรองศาสตราจารย์ดร.รองอธิการบดีฝ่ายบริหาร พระคุณเจ้าทุกรูป ท่านรองศาสตราจารย์ดร.โกนิตศรีทอง ท่านผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิชาการ ท่านรองศาสตราจารย์ดร.ชาติชายพิทักษ์ธนาคม ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการพิเศษ ท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการ การอาชีวศึกษา ท่านผู้บริหารสถานศึกษาท่านผู้มีเกียรติ สื่อมวลชน ทุกท่าน ในนามของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ยินดีและก็เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ ราชวิทยาลัยในการพัฒนาและขับเคลื่อน การจัดการศึกษาวิถีพุทธ ในสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา โดยให้บุคลากรของสถานศึกษาและผู้เรียน ได้ดำเนินชีวิตตามหลักธรรมในพระพุทธศาสนา และเพื่อให้ผู้เรียนในสถานศึกษา ในสังกัด มีทักษะวิชาชีพควบคู่กับทักษะชีวิต ที่มีพุทธธรรมเป็นฐาน เกิดการเรียนรู้อย่างเป็นองค์รวมรอบด้าน ทั้งด้าน พฤติกรรมจิตใจ ปัญญา ตามหลักไตรสิกขา คือเรื่องศีลสมาธิปัญญา สะท้อนให้เห็นถึงอัตลักษณ์วิถีวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทย ให้เป็นคนดี คนเก่งมีวินัย คำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวม เป็นไปตามเป้าหมายการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ ในแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ปีพุทธศักราช 2561 ถึงปี 2580 โดยกำหนดหลักเกณฑ์อัตลักษณ์วิถีพุทธ ให้มีความเหมาะสมสอดคล้องกับบริบท ของสถานศึกษา อาชีวศึกษา ขอขอบคุณมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นอย่างสูง ที่ได้เมตตาและก็เห็นความสำคัญของการจัดการอาชีวศึกษา ในการส่งเสริมสนับสนุน ให้สถานศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา น้อมนำเอาหลักพุทธธรรมเข้าไปบูรณาการกับหลักสูตรการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้บริหาร ครูนักศึกษา ได้เกิดความตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักธรรม ในพระพุทธศาสนาอย่างเป็นวิถีชีวิต ในท้ายนี้ กระผมมีความเชื่อมั่นว่า ความร่วมมือในครั้งนี้ จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ต่อการพัฒนานักเรียนนักศึกษา ครูและบุคลากรอาชีวศึกษา เพื่อเป็นกำลังในการพัฒนาการอาชีวศึกษาของประเทศชาติสืบไป กราบนมัสการ
ครับลำดับถัดไปเป็นการลงนามในบันทึกข้อตกลงทั้งสองฝ่ายครับ ครับ ครับบัดนี้ การลงนามในบันทึกข้อตกลง ทั้งสองฝ่าย คือมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้เสร็จสิ้นลงแล้ว